จมไปแล้ว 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 โอ้ย อยู่ได้สิแล้ว นี่ เป็นขั้นดิบ โอ้ แก้จมเลย โอ้ อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยครับ บ่แม่นตัวธรรมดานี่ แล้วไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวเบิ่งลักษณะก่อน เบ็ดโต กินเลย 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 ใส่สวย ใส่สวย เอามา เดี๋ยวนะ เดี๋ยว แล้วคนนี้พัฒนาเลยนะ ใส่งาม ตัวงามเนาะ ใส่งามครับ เบิ่งจากลักษณะคือสิกินเลิกอยู่เด้อตัวนี้ งามตีแล้วว่าแล้ว โอเคครับ ใส่ก่อน ใส่ก่อน เฮ้ย ยิ้มออกแล้ว ยิ้มออกแล้ว